สวัสดีครับผมกฤษศรีภูมิเศรษฐ์นี่คือรายการแฟนพันธุ์แท้ ต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่เวทีแห่งการพิสูจน์ความรักความคลั่งไคล้ครับและก็อัจฉริยภาพนะครับผู้ที่ได้ชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้ครับนี่คือแฟนพันธุ์แท้ สองพันสิบสาม แล้วก็บรรยากาศที่ทุกคนได้เห็นอย่างยิ่งใหญ่นี่นะฮะเราจะค้นหาหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะฮะเครื่องดื่มตราช้างมอบหนึ่งล้านบาท ยังไม่หมดนะฮะบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนนะครับมอบบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นในโครงการที่มีชื่อว่า The Pat Light มูลค่า สามล้านเก้าแสนบาทครับ โอ้โหของรางวัลยิ่งใหญ่จริงๆคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการและตัวผมได้นะครับทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่เลยฮะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนี่ส่งกันเข้ามาไลค์เข้ามาเยอะๆเลยนะครับเชื่อว่าทุกคนมีความฝันครับผมเองก็มีความฝันคุณเองก็มีความฝันแต่ถ้าเกิดย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะฮะมีรายการทีวีรายการหนึ่งฮะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยากจะเป็นนักร้องเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ร้องเพลงเฉยๆเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเราจะได้เห็นเนี่ยนะฮะเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนี่ถือว่าเป็นรายการเรียลิตี้นะครับที่ถ่ายทอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยรายการแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะฮะเราจะได้เห็นครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเนี่ยยังไงบ้างจนกว่าถึงเป้าหมายเนี่ยนะครับพวกเขาเรียกตัวเองครับว่านักล่าฝันและวันนี้เลยแหละครับเราจะมารู้จักกับบุคคลเหล่านี้กันแบบเจาะลึกละเอียดยิบกับแฟนพันธุ์แท้ Academy Fantasia
ทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่เลี้ยวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนเดินที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยท้อ ไม่เคยถอย บอกตัวเอง บอกกับใจ ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia.
และนี่ก็คือปฏิบัติการล่าฝัน Academy Fantasia รายการทีวีเรียลลิตี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรายการแรกของประเทศไทย ที่รวบรวมเอาเหล่าบุคคลที่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นศิลปินเข้ามาฝึกหัดการร้อง การเต้น และการแสดง โดยเหล่าเทรนเนอร์ผู้มากประสบการณ์และความสามารถเป็นที่ยอมรับในวงการบันเทิงไทย โดยการเดินทางตามเส้นทางฝันของพวกเขาจะต้องผ่านอุปสรรคความกดดัน และบททดสอบต่างๆ ซึ่งทั้งหมดจะต้องถูกตัดสินโดยผลโหวตของคนไทยทั้งประเทศ และในค่ำคืนนี้เราจะมารู้ลึกกับเรื่องราวของกลุ่มคนมีฝันที่เรียกตัวเองว่านักล่าฝันกับแฟนพันธุ์แท้ Academy Fantasia นักล่าฝันหมายเลขหนึ่ง นัทธิวุฒิอริยวิริยานันท์นัทการได้อุดหนุนผลงานของเหล่านักล่าฝันคือความสุขที่สุดในชีวิตของเขา
สำหรับนัทแล้วนะครับผมนัทไม่ได้เป็นแฟนคลับของใครเฉพาะเจาะจง แต่นัทเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่ๆ เอ เอฟ ทุกคนตลอดมา พอเวลาพี่ๆเขาปิดซีซั่นนะครับผมนัทก็ยังตามติดผลงานของเขามาตลอด ถึงนัทจะมีไม่ครบแต่นัทก็กล้าพูดเลยว่าของสะสมของนัทเนี่ยมีไม่น้อยเลย เชื่อไหมครับว่าเวลามีคอนเสิร์ต เอ เอฟ ทุกสัปดาห์เนี่ยถึงนัทจะไม่มีเพื่อนไปนัทก็ไม่แคร์เพราะนัทเชื่อว่าบรรยากาศของคอนเสิร์ต เอ เอฟ นั่นแหละครับผมคือเพื่อนและครอบครัวของนัทเลยครับ
นักล่าฝันหมายเลขสอง ปั้นชนิดบรรเทา แอร์ การตามติดเรื่องราวของนักล่าฝันคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอคนนี้
แอร์เริ่มดู เอ เอฟ นะคะมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งได้ป ห้า เองค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงติดได้ขนาดนั้น แอร์รู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้เกาะติด
ตัวลงบนชายหาดวาดรูปบนทรายนั่งมองพระจันทร์ที่
เกาะติด แล้วก็เกาะติดชีวิตของเหล่านักล่าฝันค่ะ แม้ว่าใครนะคะจะเลิกดู เอ เอฟ ไปแล้วก็ตาม แอร์ก็ไม่สนหรอกค่ะ เพราะว่าแอร์คนนี้แหละค่ะ จะดู เอ เอฟ ตลอดไปค่ะ
นักล่าฝันหมายเลขสามสัญชัยมนทา มอส เขาคนนี้เสียเงินไปกับการโหวตให้นักล่าฝันที่เขารักไปกว่าแสนบาท
เมื่อก่อนตอนที่มี เอ เอฟ ใหม่ๆ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมทุกสัปดาห์จะต้องมีคนร้องห่มร้องไห้กับนักล่าฝันที่ตกรอบครับ จนมาวันหนึ่งผมได้เข้ามาดูเอง ผมถึงเข้าใจเข้าใจแบบนั้นนั่นแหละครับ กับเงินหกหลักนะครับ หกหลักนะครับ ที่ผมทุ่มเทไปกับนักล่าฝันที่ผมชื่นชอบครับ ทั้งค่าโหวต และก็ค่าทิปที่ได้ไปเที่ยวแบบ exclusive กับนักล่าฝัน หรือแม้แต่เสื้อที่ผมใส่อยู่นี่ ผมประมูลมาในราคา สามหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ผมจะเสียเงินไปเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้สึกเสียดายนะครับ เพราะนั่นคือความสุขที่ผมได้รับจาก เอ เอฟ ครับผม
นักล่าฝันหมายเลขสี่เด็กชายสาวรินดีวิเศษพันธ์ต้าสำหรับเขาแล้ว เอ เอฟ คือโรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุด
ผมดู เอ เอฟ ตั้งแต่สี่ขวบแล้วครับความจริงก็ดูไม่รู้เรื่องหรอกงงงแงแงแต่มันอยู่ในสายเลือดและจิตใจของผมไปหมดแล้ว ผมว่าบ้าน เอ เอฟ นะฮะมันไม่ใช่บ้านธรรมดาธรรมดาหนึ่ง มันคือโรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุดในประเทศไทยฮะเวลาเขาร้องผมก็ร้องไปด้วย เวลาเขาเต้นผมก็เต้นไปด้วยผมสนุกทุกครั้งที่ได้เรียนรู้ไปกับพี่พี่ เอ เอฟ ครับ สักวันนะฮะผมจะต้องร้องเพลงธีม เอ เอฟ ในคอนเสิร์ต เอ เอฟ ที่ยิ่งใหญ่บ้างครับผม
นักล่าฝันหมายเลขห้ากฤตกร สารกิจ ฟิลส์ เอ เอฟ คือแรงบันดาลใจในการเลือกเรียนของเขาคนนี้
ฟิลก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ก็ติดตามผลงาน เอ เอฟ เหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปครับแต่ เอ เอฟ ก็เข้ามามีบทบาทกับชีวิตของฟิลมาก ก็ตั้งแต่ตอนที่ได้เห็นพี่พริ้ง เอ เอฟ ห้า พี่พริ้งร้องเพลงเพราะมากๆ จากนั้นฟิลก็ติดตามผลงานของพี่เขาตลอดมา พี่พริ้งคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ฟิลเลือกเรียนที่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และตอนนี้ฟิลก็ได้เป็นรุ่นน้องของพี่พริ้งสมใจแล้วครับ สำหรับฟิลแล้ว เอ เอฟ เนี่ยไม่ใช่แค่รายการของคนมีฝัน แต่ว่า เอ เอฟ คือแรงบันดาลใจในชีวิตจริงของฟิลด้วยครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่รู้ลึกรู้จริงในเรื่องราวของนักล่าฝันทั้งห้าท่านของเราในค่ำคืนนี้แต่ใครจะได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
การแข่งขันของเราสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างครับ กองเชียร์กองเชียร์อยู่ที่ไทยประกันชีวิต ผู้แข่งขันนะครับอยู่ที่แท่นของเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกนะครับสามสิบห้าปีเซ็นทรัลแอร์ยาทาบรรเทาปวดแคปซิก้า เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะครับและโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินนิเพล็กซ์
มาถึงการแข่งขันในรอบแรกสามวินาทีกันครับโดยเราจะแข่งขันทั้งหมดห้ารอบด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทั้งห้าท่านนี้ใครจะเป็นผู้ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและใครจะตกรอบไปก่อนกับแฟนพันธุ์แท้สามวินาทีรอบที่หนึ่งครับ
นี่คือแฟนพันธุ์แท้กับความเร็วนะฮะภาพที่จะได้เห็นนี้ครับเป็นภาพของนักล่าฝันนี่แหละฮะดูภาพเสร็จปั๊บต้องตอบให้ได้ว่าชื่ออะไรแล้วซีซั่นอะไรตอบเป็น เอ เอฟ นะครับถ้าพร้อมแล้วคะแนนที่หนึ่งครับภาพที่หนึ่ง ไปครับ
พี่โบสาวิตรี เอ เอฟ ห้า ครับผม
ถูกครับ
พี่โบ
ยังไงยังไงยังไงคนนี้พิเศษยังไงคนนี้พิเศษยังไง
ดารานักแสดงชื่อดังของทางช่องหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็คือมีซิงเกิลเพลงใหม่ชื่อเพลงว่ารอตรงนี้อย่างเดียวได้ครับผม
อ้าวมามาคะแนนที่หนึ่งผ่านไปต่อเลยน้องแอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
มิ้น เอ เอฟ สามค่ะ
ถูกครับ
โอ้ยตื่นเต้นพี่มิ้นค่ะเป็นลูกสาวของนักแสดงที่ชื่อว่าโกวิทค่ะ
ครับ
ก็ได้อันดับที่สี่ เอ เอฟ สาม แล้วก็เป็นนักร้องเสียงแหบเสน่ห์ตอนนี้เป็นนักแสดงอ่ะเล่นหลายเรื่องมากๆเลยค่ะ
โอ้โห เอานะเอานะน้องสัญชัยพร้อมนะจ๊ะ
พร้อมมากครับ
พร้อมแล้วนะไปแล้วนะ ไปครับ
โจ เอ เอฟ สองครับ
ถูกครับ
ชายหนุ่มผิวเข้มอารมณ์ดี
ครับ
มีความตั้งใจขยันทำงานปัจจุบันนี้โจเนี่ยมีผลงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นดีเจนะครับแล้วก็มีออกอัลบั้มแล้วก็ยังไงเนี่ยแฟนคลับของโจก็ยังตามติดเขาอยู่จนถึงปัจจุบันครับ
เออโหน้องสัญชัยใช้ได้เลย มานะฮะต่อเลยนะฮะ พร้อมนะสารินพร้อมนะ ไปครับ
พี่วิทย์ เอ เอฟ หนึ่งครับ
ถูกครับ
ก็พี่วิทย์ เอ เอฟ หนึ่งนะฮะก็เขาเป็นสุดยอดนักฝันคนแรกของประเทศไทยครับสไตล์ของพี่วิทย์เป็นคนโดดเด่นในเรื่องการเต้นครับชอบฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี dance
เต้นได้ป่ะเต้นได้ป่ะเต้นได้ป่ะ
เต้นได้นิดหน่อยอะ
เฮ้ยโชว์นี่โชว์มานี่มานี่โชว์เลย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 
One two and three and four
เฮ้ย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 
พอแล้ว
ลีลาของน้องสาเรนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับเต้นแบบนี้ผมว่าเตรียมตัวเข้าประกวดเลยดีกว่านะครับ
พร้อมนะครับน้องฟิล ไปครับ
ตอน เอ เอฟ สี่ครับ
ถูกครับ ทำไมฮะพี่จีนมีปัญหาอะไรกับท่าดีใจน้องฮะ ครับ
พี่ต้นครับผมวันนี้ชื่นชอบเป็นพิเศษอ่าก็คือเป็นนักล่าฝันเจ้าของฉายาเจ้าชายกบอ่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
น่ารักน่ารักเออเหมือนกบเป็นมีผลงานให้เรา
น่ารักเหมือนกบหรือหน้าเหมือนกบครับ
น่ารักเหมือนกบ
น่ารักเหมือนกบนะฮะครับ
ครับเป็นนักล่าฝันอีกคนหนึ่งที่มีผลงานให้เราชมทั้งผลงานเพลงละครแล้วก็ภาพยนตร์ครับ
เอาละฮะ
ผ่านรอบที่หนึ่งมาได้อย่างสบายๆกันทุกคนครับไม่มีใครตอบผิดสักคนต้องมาดูกันต่อในสามวินาทีรอบที่สองว่าจะมีใครตอบผิดหรือไม่จะลุ้นและมันขนาดไหนไปดูกันต่อเลยครับ
รอบที่สองครับยังเป็นรูปภาพอยู่นะครับนักล่าฝันคนนี้ชื่ออะไรแล้วก็ซีซั่นอะไรนะตอบเป็น เอ เอฟ นะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
บอย เอ เอฟ สาม ครับผม
ถูกครับ
พี่บอยก็เป็นอันดับสามของซีซั่นที่สามนะครับผม ตอนนี้ก็พี่บอยเคยมีผลงานภาพยนตร์ ชื่อเรียกว่าตัดสู้ฟุตพี่บอยจะเล่นเป็นสองบทบาทระหว่างนักเลงสุดโต่งกับกระเทย
ครับ
ก็คือสามารถตีบทแตกได้กระจายเลยบทนี้ครับผม
ครับ ครับ ต่อนะน้องแอร์ เอานะพร้อม ไปครับ
ออฟ เอ เอฟ สองค่ะ
ถูกครับ ไม่เอาเลยอย่าอย่าอย่างนี้เดี๋ยวโอ้ยจะตอบตอบเลยดิไม่เอาดิตอบเลยออฟเอฟสองอย่างนี้ดิไม่เอาไม่เอารู้เปล่า
พี่ออฟเป็นแชมป์ เอ เอฟ สองค่ะ แล้วก็โดดเด่นมากเพราะว่าเป็นคนแรกๆที่กล้าที่จะร้องเพลงลูกทุ่งค่ะแล้วก็มีผลงานเพลงมากมาย
ครับ ครับ
แล้วก็มีแสดงหนังด้วยค่ะ
ครับน้องสัญชัยของพี่
ครับพี่กิต
พร้อม ไปแล้วฮะน้องสัญชัยตั้งใจดูให้ดี ไปครับ
แจ็ค เอ เอฟ สองครับ
ไอ้ไม่ใช่ครับ แล้วแล้ว ไม่ถูกนะฮะไม่ถูกครับไม่ได้นะครับคุณจะใช้ยังไง
คือช็อกช็อกช็อกนิดนึงเพราะว่าแจ็คเนี่ยเขาจริงๆเขา วี สอง
เออ
อ่าแล้วผมไปจำแบบอายุเยอะแล้วไง
รหัสไม่เกี่ยวนะชื่อนะและซีซั่นนะครับชื่อกับซีซั่น
อ่า ถูกต้องครับ แต่น้องแจ็คเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฉายาของเขาเนี่ยเจ้าชายไข่เจียว
ครับ
เพราะว่าน้องเขาเป็นมังสวิรัติเขาไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องแจ็คเนี่ยในซีซั่นที่สี่เนี่ยสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยได้คะแนน
ครับ
Popular Vote สูงที่สุด
โอ้โหเสียดายมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้คะแนนนะครับไม่ได้คะแนนครับ ต่อเลยนะฮะสาริน พร้อม ภาพนี้ชื่อนะครับและซีซั่นครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
พี่ซาร่า เอฟ สี่ ครับ
ไม่ใช่ครับ
ซาร่า เอฟ สาม ครับ
ถูกครับ
ก็เหมือนกับพี่มอสฮะคือจำวีครับจำวีแทนซีชั่นก็
ครับ
มันสับสนบั่นป่วนครับด้วยความตื่นเต้นด้วยฮะก็
อ่าฮะ ครับ
ในตัวพี่ซันนะฮะก็เป็นสาวน้อยพริกขี้หนูครับที่ตัวเล็กน่ารักอยู่ในบ้านก็ชอบเต้นครับก็เป็นคนน่ารักน่ารักมีสไตล์โดดเด่นนี้แล้วก็เป็นโกอินเตอร์ครับ
เออเออ เต้นได้อีกป่ะเต้นได้อีกป่ะ
พอแล้วฮะ
พอแล้วนะพอแล้ว
เดี๋ยวก็ดูสันหลัง
โอเคได้ได้มาอ่ะต่อเลยน้องฟิลพร้อม ไปครับ
ปอ เอ เอฟ เจ็ดครับ
ถูกครับ ปอระวังนะปอเต้นท่านั้นโดนหัวพี่จีนะระวัง
ไหลย้อนพี่ได้หมดไหลย้อนเลย
พี่เสียวมากเลยอ่ะโดนหัวพี่แล้วนะระวังนะ เออ <laughs> ยังไงคนนี้ยังไง
ก็ปอ เอ เอฟ เจ็ดนะครับก็แบบเป็น The Winner ของซีซั่นนี้อ่ามีผลงานเพลงให้เราได้ฟังหลาย ๆ เพลง แล้วก็อย่างตะกี้เลยครับเพลงโกรธไหลย้อนอ่า
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะโกรธไหลย้อนคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นเพลงอ่ะอารมณ์ลูกทุ่งอ่าเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุก
โกรธไหลย้อนเหรอเต้นได้ป่ะ
อ่าใช่ครับ เต้นไม่ได้แต่ร้องได้
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยไม่ได้ต้องนิดนึงดิเดี๋ยวนะคนนี้ร้องแล้วกันนี่นี่นี่วันนี้สองคนนี้เลยร้องนี่นี่สาลิเต้นสาลิเต้นคนนี้เต้นป่ะมานี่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 มา
ด้วย
<laughs> มีของดีมันก็ต้องโชว์ครับ เดี๋ยวเรามาดูลีลาของน้องสาลิน และน้องกฤตกรกันครับ ว่าจะสู้ปอ เอ เอฟ เจ็ด ได้หรือไม่
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ปอ ใช่เหรอวะปอ ท่านี้เลยใช่ไหม
จริงๆผมเต้นเบากว่านี้ครับเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ขอโทษครับ พี่จีนพี่จีนหลบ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 
ระวังนะ
มันเป็นท่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออ
แหม เรียกได้ว่าลีลาของน้องสารินไม่แพ้ต้นฉบับอย่างคุณปอ เอ เอฟ เจ็ด เลยนะครับเนี่ยไม่เชื่อก็ลองดูสิครับสรุปในรอบที่สองก็มีผู้ที่ตอบผิดแล้วล่ะครับนั่นก็คือคุณสัญชัยนั่นเองแต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปครับเพราะเรายังเหลือเกมสามวินาทีอีกสามรอบด้วยกันไปลุ้นกันต่อในรอบที่สามกันเลย
นี่ในรอบที่สามนะครับข้อนี้จะเป็นคุณสมบัตินะครับและก็ต้องตอบให้ว่าคุณสมบัตินี้เนี่ยนะฮะเป็นคุณสมบัติของนักล่าฝันนะฮะชื่อแล้วก็ซีซั่นอะไรกลับมาที่คุณนัทนะฮะรอบที่สามคะแนนที่หนึ่งนะครับ เจ้าของรหัส วี สาม ที่มีสองคนในปีเดียวครับ
เชอรี่แอปเปิล เอ เอฟ สาม ครับผม
ถูกครับ ยังไงยังไงยังไงคนนี้ยังไงยังไงคู่นี้ยังไง
เชอรี่แอปเปิลถือว่าเป็นนักล่าฝันที่เข้ามาในรหัส วี สาม ของทาง เอ เอฟ สาม นะครับผมเวลาได้โจทย์เพลงเนี่ยเชอรี่แอปเปิลก็จะได้โจทย์เพลงเพลงเดียวกันออกก็ต้องออกด้วยกันเวลานอนก็ต้องนอนเตียงเดียวกันอีกครับผมก็คือเป็นประวัติศาสตร์คือของทาง เอ เอฟ ว่าเป็นฝาแฝดคู่เดียวของทาง เอ เอฟ เลยครับผม
ครับ นะฮะเอาละฮะน้องแอร์พร้อม
ค่ะ
นักล่าฝันที่พยายามออดิชั่น เอ เอฟ มาแล้วสามครั้งครับ
คชา เอ แปดค่ะ
อ่ะถูกครับ
คชาเนี่ยมาออดิชั่นตั้งแต่ เอ หก ค่ะ หก เจ็ด แล้วก็ แปด แล้วก็พอมา เอ แปด ก็ได้อันดับที่ สาม ค่ะ
นี่เอาละฮะมาน้องสัญชัยของพี่
ครับผม
ผิดไปแล้วหนึ่งนะต้องถูกนะอันเนี้ยไม่งั้นเหนื่อยแล้วนะ นักล่าฝันครับที่ร้องแรปในเพลงธีม เอ เอฟ ครับ
แท็บ เอ เอฟ ห้า ครับ
ถูกครับ
พี่แท็บเนี่ยเป็นนักร้องผู้ล่าฝันที่มีน้ำหนักเยอะสุดแต่คุณภาพเสียงเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะส่งพลังแฟนคลับชอบแท็บเพราะว่าแท็บมีแนวทางเพลงคือ อาร์ แอนด์ บี และที่สำคัญเนี่ยธีมเพลงของ
ครับ
เอ เอฟ ห้า เนี่ยเขาร้องแรปเข้าไปด้วยครับ
เออเอาละฮะมาต่อเลยนะฮะสาริน ศิลปินชายที่ร่วมงานกับต่างประเทศครับ
Nutthew ครับ Nutthew ห้าฮะ
เอฟ เอาถูกครับ
Nutthew ได้ร่วมไปเป็นโกอินเตอร์ฮะในที่เกาหลีมีเพลง ซิงเกิลแรกของประเทศเกาหลีครับ She's Bad ครับ
ครับ เออ
แล้วก็เพลงที่สองครับชื่อเพลง Oh Please ครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์เกาหลีชื่อนายฮะ
อะไรนะ อ่าอ่า
แล้วก็มีในชื่อภาษาไทยชื่อว่ายิ่งฟังยิ่งเจ็บ
เออเฮ้ย
แล้วก็
เอาละเว้ยอะไรอีกอะไรอีกเอาบอกมาแล้ว
แล้วก็ในเอ็ม วี ยิ่งฟังยิ่งเจ็บครับที่ Nutthew แสดงคู่กับพี่ใหม่ดาวิกาแม่นาค
สักท่อนได้ป่ะสักท่อนได้ป่ะนัทนัทนัททิวสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
어떻게 널, 널, 너를 이렇게 잃어. 어떻게 너, 너, 나를 이렇게 떠나. พอแล้ว
ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยอะไรอะไร
เดี๋ยวครับครับ อันนี้เมื่อกี้ฟังเวอร์ชันเกาหลีนี่ฟังเวอร์ชันพม่าครับ
อาจงแฮะ บ้าเหรอ นั่งอยู่ดีๆ
เออ มาต่อไปเลยเอาอย่าง
ครับ
พร้อมคุณสมบัตินี้นะครับ นักล่าฝันหญิงครับที่ได้ลงข่าวหน้าหนึ่งตั้งแต่อยู่ในบ้านครับ
กู๊ด เอ เอฟ ห้าครับ
ถูกครับ ยังไงฮะคนนี้ยังไงฮะ
การแข่งขันใน เอ เอฟ ใช่ไหมครับก็จะต้องมีทั้งฝึกซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความกดดันในสัปดาห์นั้นคือพี่กู๊ดก็แบบซ้อมก็หนักก็เหนื่อยแล้วก็เหมือนยังทำได้ไม่ดีก็มีคุณครูที่เป็นคุณครูในบ้านนะครับก็แบบว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยก็แบบพี่กู๊ดก็แบบด้วยความเครียดก็เลยทำให้เกิดอาการช็อกแล้วก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็สามารถกลับมาแสดงคอนเสิร์ตได้ตามปกติครับ
ครับลงหน้าหนึ่งเลย โอ้นะฮะอ่ะสามรอบครับรอบนี้ไม่ผิดเลยครับ
มาดูสรุปคะแนนในรอบที่สามกันครับมาถึงตอนนี้ยังคงเป็นคุณสัญชัยครับที่เป็นผู้ที่ตอบผิดเพียงคนเดียวก็ต้องมาลุ้นกันต่อในรอบที่สี่ว่าจะมีใครตอบผิดเป็นเพื่อนด้วยหรือไม่ผมว่าเราไปลุ้นกันต่อในรอบที่สี่กันเลยครับ
เราต่อกันในรอบที่สี่ครับฟังให้ดีครับนี่คือรหัสของนักล่าฝันชื่อว่าอะไรนะฮะผมจะบอกรหัสนะฮะและซีซั่นด้วย ตอบชื่อให้ถูกพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ตั้งใจฟังให้ดีฮะ af หนึ่ง วี หก ครับ
พี่ออฟปองศักดิ์รัตนพงศ์ครับผม
ถูกครับ
พี่ออฟถือว่าตอนนี้เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการนักร้องเลยครับผมก็มีซิงเกิลที่เป็นเพลงอกหักมีอัลบั้มออกมามากมายให้เราในตอนนี้ได้ติดตามกันครับผม
ครับชชร้องเพลงพี่ออฟได้ป่ะ
ฉัน เหมือนคนที่โดนกำลังโอ๊ย
อะไรอ่ะ เหมือนคนที่โดนกำลังอะไร กำลัง
จำเนื้อไม่ได้ครับผม
สาลินจัดไปเว้ยเรา นักร้องตัวจริงเร็วแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนิดหนึ่งท่อนหนึ่ง
One two three ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ ฉัน
พอแล้วพอแล้วผิดแล้วเนี่ยเพี้ยนแล้วเนี่ยเพี้ยนแล้วกลับมาเลย เริ่มเริ่มผิดโน้ตแล้วไปเลย เออมาต่อเลยต่อเลยที่แอร์นะครับ af2 วี แปด
บอยพิษณุค่ะ
ถูกครับ
พี่บอยนะคะพี่บอยเนี่ยได้อันดับที่สามแต่ว่าตอนแรกเนี่ยพี่บอยออกไปแล้วแล้วมีการโหวต
ครับ อืม
back เข้ามาทำให้พี่บอยได้กลับเข้ามาแล้วก็ได้อันดับที่สามพี่บอยมีซิงเกิลดังๆอย่างแบบว่าอยากบอกเธอเหลือเกินแต่ว่าหลังๆเนี่ยเล่นละครอย่างเดียวค่ะส่วนใหญ่ร้องเพลงไม่ค่อยได้ร้องแล้วค่ะ
เออ ทำไมไม่ร้องเพลงฮะเล่นละครอย่างเดียวครับ มาต่อเลยครับ น้องสัญชัยของพี่ af5 วี สิบหก ครับ
น้องกรีนครับ
เอาถูกครับ
น้องกรีนชื่อจริงว่าอัศดาพรนะครับ
ครับ
เป็นสาวน้อยที่ตั้งแต่ตอนโดดเด่นมากตั้งแต่ตอนรอบออดิชั่นเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้หญิงที่กล้าทำเขาแสดง character แบบตลกมากจนกระทั่งเข้ามาในบ้านแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าสามารถที่อยู่เกือบจะเป็นห้าคนสุดท้ายครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สารินนะครับ บอกชื่อนะ af2 วี หก ครับ
พี่พัชชาครับ
ถูกครับ ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็พี่พัชชาครับเขาเป็นตัวแม่ของบ้าน af2 ครับผม
เออ พัชชาเป็นตัวแม่เหรอจริงป่ะตัวแม่เหรอพัชชา
ตัวแม่ไปถึงเสียงมอนตัวตัวแม่เรื่องเสียงร้องนะฮะตัวแม่เรื่องเสียงร้องพลังเสียง
เออแล้วเสียงร้อง
พลังเสียงของชีนี่อลังการมาก
ครับเออเออต่อเลยครับของตัวเองแล้วฮะอันนี้ ตอบให้ถูกนะฮะหัวอายเขาเลยนะฮะ af4 วี สิบสอง ครับ
ตีครับ
ถูกครับ ครับ
พี่ตีนะครับเป็นนักล่าฝันในซีซั่นที่สี่
ครับ
พูดดีๆนะ
ครับเออเออ
ก็เป็นหนุ่มหล่อแก๊งลิงในบ้านอ่า
อะไรอะแก๊งลิงคืออะไรอะคืออะไรอะ
ก็ เขาก็จะเป็นแก๊งลิงมีพี่พระแพงมีพี่มิวสิกแล้วก็มีพี่ตีอ่าเป็นแก๊งลิง
อ๋อแก๊งลิงแก๊งลิง
ครับแล้วก็พี่ตีเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้เศร้ามากๆอยู่ในบ้านก็จะแบบมีงีบมีหลับได้ทุกที่เลย
ทำไมอะจริงป่ะตีนอนตลอดเลยเหรอ
จริงๆก็นอนกันหมดแล้วครับ แต่พอผมนอนเมื่อไหร่เขาจับผมเมื่อนั้นนะ
อ๋อ กล้องมาเลยฮะกล้องมาเลยฮะ
มาสี่รอบผ่านไปก็ยังเป็นคุณสัญชัยครับที่ตอบผิดแต่เพียงคนเดียวช่วงหน้ารอบสุดท้ายต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะตกรอบหรือว่าต้องไปลุ้นกันต่อในรอบ Sudden Death กันแน่ช่วงหน้าได้รู้กันแน่นอน
เฮ้ยพี่ Jeen ทำไรอ่ะ
โหวตโหวต
โหวตอะไรพี่
โหวต เอ เอฟ เนี่ยโหวตอะไรอ่ะ
รุ่นไหนเนี่ยพี่
รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย